ตำให้เข้าๆกันนะครับ ตำกันเลยครับทุกคน ตำให้เข้าๆกันนะครับ กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง The MONTH Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำอาหารเช่นเคยแล้วครับวันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆนะครับอาหารง่ายๆครับวันนี้มีเมนูนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูตำมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนะครับแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็มีสะระแหน่นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็มีเครื่องปรุงของมันมี นะครับแล้วก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเราก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เราก็กินแบบง่ายๆครับกินแบบคนบ้านๆนะครับวันนี้ ผมก็จะมาทำให้ทุกคนได้ดูนะครับก่อนแรกนะครับเราจะนำมะเขือเทศกับหอมแขกนี้ไปย่างก่อนนะครับ นี่ไปย่างก่อนนะครับ เราใส่บนนี้ครับ นะครับทุกคนเราไปย่างกันหน่อยนะครับ
นี่ครับย่างมะเขือเทศครับง่ายๆครับประมาณนี้ครับนี่ครับไฟนะครับ นี่ครับย่างมะเขือเทศอยู่ครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะสุกนะครับ
ทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ได้ย่างมะเขือเทศกับหอมแขกสุกเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็นำใส่จานกันนะครับทุกคนหอมแขกครับนี่ครับ สุกกันแล้วครับ นะครับ มะเขือเทศก็สุกแล้วครับทุกคน ก็ ดูครับ ดูสีสันมันครับ มันหอมนะครับ ร้อนมากครับทุกคน ใส่จานไป ใส่จานไป โอ้ยมันจะแตกโอ้ย ไอ้แอนนะฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อีกนิดเดียว นะครับประมาณนี้เราก็ได้ใส่จานเป็นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมคือถั่วเน่าครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับอร่อยมากครับ วันนี้จะย่างให้ดูครับ นำ้พริกถั่วเน่านะครับตัวนี้ ดูนะครับ อันนี้สุกเร็วนะครับทุกคน อันนี้นำ้พริกถั่วเน่านะครับผมจะย่างให้ทุกคนได้ดูครับ
ทุกคนตอนนี้ก็ผมได้ย่างถั่วเน่าสุกเป็นเรียบร้อยแล้วครับ ผมนำใส่จานก่อนนะครับทุกคน นะครับ กินแบบนี้เลยครับ สดๆเนี่ยครับ อร่อยมากครับทุกคน กินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยครับ กับหมักนำ้พริกมะเขือเทศนี่ครับสุดยอดครับ ตอนนี้ผมก็ นี่ลงก่อนนะครับ นะครับ ผมก็ได้ย่างสองอย่างนี้เป็นสุกเป็นเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ไป ตำนำ้พริกมะเขือเทศก่อนนะครับ ไปกันเลยครับทุกคนไป
กันเลยครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไปย่างมะเขือเทศมาเป็นเรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาตำกันนะครับทุกคนก่อนแรกนะครับ เราก็ใส่หอมแขกไว้นะครับ เราเอาที่มันแค่ไม่ไหม้นี่ออกสักออกเลยครับ เราแกะกันครับทุกคน ร้อนเลยครับ นะครับเราใส่ไปครับ ใส่ลงไป นะครับทุกคนเรามะเขือเทศเนี่ยเราก็แกะนะครับ แกะนะครับ ประมาณนี้เราก็ใส่ไปครับ มันร้อนนะครับทุกคน ครับใส่ไปครับ เราแกะมะเขือเทศเดียวนะครับทุกคน เราย่างมาเมื่อกี้เนี่ยครับ มันก็ร้อน อยู่น้อยนะครับทุกคน แกะมะเขือเทศเราใส่เครื่องปรุงกันนะครับ เราใส่เครื่องปรุงกันเลยครับ ทุกคนตอนนี้ก่อนแรกครับ เราใส่เกลือลงไปครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ตามมาด้วยรสชูรสนะครับทุกคน ใส่ไปครับ ตามมาด้วยรสดีนะครับ พริกนะครับพริกนะครับพริก นะครับพริกผงนะครับ แต่พริกโค่เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ มาตำนะครับ ตำกันเลยครับทุกคน ตำให้เข้าๆกันนะครับ
ตำไปเลยครับ ตำแบบโบราณครับทุกคนดูครับ
เราก็ได้ตำมาออกมาประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็จะมาซอยต้นหอมผักชีนะครับทุกคน ก่อนแรกนะครับ เราจะซอยต้นหอมผักชีใส่ลงไปก่อนนะครับ นะครับ เราซอยต้นหอมผักชีก่อนนะครับทุกคน ใส่ลงไปครับ ต่อมาครับเรามา ซอยสะระแหน่นะครับทุกคน สะระแหน่นี่จะเพิ่มความหอมนะครับ ถ้าใส่ตำมะเขือเทศนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ไปครับ ต่อมาแล้วครับ เรามาตำต่อครับทุกคนตำให้เข้ากันนะครับ เครื่องมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ตำให้เข้ากันนะครับ ห้ามตำแรงนะครับทุกคน เดี๋ยวมันกระเด็นนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนต่อมาเรามาชิมกันเลยครับ ชิมในนี้เลยครับทุกคน สุดยอดครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน เรานำใส่ถ้วยกันเลยครับทุกคน ใส่ลงไปครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้นำใส่ถ้วยเป็นเรียบร้อยครับตำมะเขือเทศครับประมาณนี้ครับน่า กินได้ด้วยครับทุกคน ครับทุกคนประมาณนี้ครับ ผมก็ได้ตำเสร็จแล้วครับ เมนูง่ายๆครับทำกินเองง่ายๆครับ แต่อร่อยด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ทุกคนก่อนแรกครับผมนะครับ ถั่วเน่าครับถั่วเน่านะครับ ผมก็ได้ย่างถั่วเน่าครับกินกับข้าวเหนียวกับมะเขือเทศตำนี้อร่อยมากเลยครับตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ